โอ้สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุคูสุคนด้วยครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พี่น้องครับผมกำลังจะกลับพี่น้องครับผมกำลังจะเดินทางกลับไปทำหมูแดดเดียวส่งลูกค้านะครับผมหนึ่งอาทิตย์เราทำหนึ่งครั้งนะครับ พี่น้องครับผม แต่พี่เสือพาไปนะครับ มาบอกบูมนะครับผมเคาะกระจกรถบอกบูมนะครับผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพี่น้องเดี๋ยวบูมจะลงไปดูนะครับผมเดี๋ยวบูมน้อยจะพาลงไปดูว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับโอ้ยขอบคุณครับพี่นะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ พี่เสือพาไปควักบูมมานี่มานี่พะนะกำลังสิกลับพี่น้องโอ้ยเกิดเรื่องอะไรอีกเนาะบัดนี้ เกิดเรื่องอะไรอีกเกิดเรื่องอะไรอีกเอาไปมาบ่อยแอดเฉียดอหย่างคือมาอยู่จังสี่มื้อนี้เพิ่นบ่ไล่สดนี่ผิดปกติเด้อพี่น้อง
บ่นะครับ หาซุ่มโจมตีอยู่ช่วงนี้
เอาจุ่มๆเอาดีดีเนาะพี่เสือพาไปมีอะไรครับพี่เห็นควักกระจกรถบูมเมื่อกี้น่ะ
คุณน้องไอซ์เบลเยียมนะครับ สั่งซื้อเจลแอลกอฮอล์1โหลนะฮะ ส่งไปให้ญาติที่ศรีสะเกษเดี๋ยวฝากบูมน้อยไปส่งพร้อมหมูแดดเดียวด้วยนะครับ
โอ้พี่เสือฝากอ่านบูมหน่อยว่ามันเป็นอีหยังว่ามันเจ็บท้องว่ามันปวดหัวโอ้ยว่ามันเกิดเหตุอีหยังว่ามันเสียภาพไปขี่คิดว่า ดีดี
ไม่ยังสิไปไสไปบ่ล่ามาบ่ไหวแต่เฮ้
บูมสิกลับบ้านไหมไอ้
ฮะคือเป็นคนจังซี่นิสัย
เอานึกว่าถ้าไอ้อยู่จังหวัดผู้หลวงแหม่
นิสัยใจ
<laughs> นิสัยว่าแม่นไอซิดขืนวัดผู้หลวง
เดี๋ยว นี้บ่ค่อยมาเลยเนาะกิจการค้าขายรุ่งเรืองเนาะ
มาบ
บูมน้อยู
มมานี่4 วันแล้วก็กลับบ้าน3 วัน
เดี๋ยวสิมาอีกบ่
ลูกย่างไหมไอ้ลูกสาวเด้มีลูกสาวเด้10 เดือนนึงว่ะ
โอเค
ท่านได้ออกนุ่ม
โอเค
ก็เลยยากโอ้โหนะครับ
ครับผมนี่ฮะ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือของพี่เสือนะครับ2ขวด100ทักไลน์ ID มาไทเกอร์2564ไทเกอร์2564
โอเคคลิปนี้ขายของฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับผม
ขอบคุณครับ